สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Le Meridien นะคะ ได้ข่าวว่าที่นี่ครัวซองต์อร่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ที่นี่โรงแรม Le Meridien เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อครัวซองต์กันข้างในนะคะ เดินเข้ามาในล็อบบี้ก็จะเจอคนมารับครัวซองต์นะคะ คือเขา pre-order ไว้แล้ว แต่เราเพิ่งมาเดี๋ยวคงต้องให้น้องพนักงานเขาแนะนำหน่อยค่ะ
อ้นครับผมผมชื่ออ้นนะฮะไอตัวที่แนะนำนะครับผมจะแนะนำไอที่เป็นcroissant
ค่ะ
อัลมอนด์นะฮะไอตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำก็จะเป็น
ค่ะ
plain croissant นะครับตัวนี้จะมีความ กรอบและกรอบนอกและนุ่มในอร่อยมากที่สุดนะครับ
อืม ตรงนี้จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ เราสามารถมานั่งทานกาแฟได้ที่นี่ หรือว่าจะมานั่งที่บาร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ที่นี่จะมีกาแฟ illy ด้วยนะคะ อยากชิมมานานแล้ว วันนี้ต้องชิมให้ได้เลยกาแฟ illy เดี๋ยวเรามาชิมครัวซองต์แล้วก็กาแฟ illy กันนะคะ
Okay. Yeah.
กลับมารีวิวต่อที่บ้านนะคะ วันนี้เราซื้ออะไรกันมาบ้าง อันนี้จะมีทั้งหมด 5 รสนะคะ อันนี้คือราสเบอร์รี่ อันนี้คือช็อกโกแลต อันนี้อัลมอนด์ อันนี้สังขยา homemade นะคะ แล้วก็อันนี้คาราเมล แล้วก็ครีมมันม่วงค่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับ อร่อย
Wow.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.